วันนี้กกต.ขอบอกในเรื่อง ข้อห้ามในการแนะนำตัวในการเลือกสมาชิกวุฒิสภา จากคำถามที่ว่ามีข้อห้ามในการแนะนำตัวอย่างไรบ้าง ในเรื่องนี้ขอตอบว่า ระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยการแนะนำตัวในการเลือกสมาชิกวุฒิสภา พ.ศ. 2567 มีดังนี้ 1. ห้ามผู้สมัคร หรือผู้ช่วยเหลือผู้สมัครนำสถาบันพระมหากษัตริย์มาเกี่ยวข้องกับการแนะนำตัว 2. ตั้งแต่วันที่มีพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกสมาชิกวุฒิสภา มีผลบังคับใช้ ไปจนถึงวันที่คณะกรรมการการเลือกตั้ง ประกาศผลการเลือก ห้ามผู้สมัคร หรือผู้ช่วยเหลือผู้สมัคร แนะนำตัวในกรณีดังต่อไปนี้ กระทำการฝ่าฝืนข้อห้ามที่กำหนดไว้ในกฎหมาย ว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาแนะนำตัวโดยใช้ถ้อยคำที่รุนแรง หรือปลุกระดมก่อให้เกิดความไม่สงบขึ้นในพื้นที่ แนะนำตัวทางวิทยุโทรทัศน์ วิทยุกระจายเสียง เคเบิลทีวี หรือสิ่งตีพิมพ์ รวมถึงการให้สัมภาษณ์แก่สื่อมวลชน นักข่าว หรือสื่อโฆษณาซึ่งเผยแพร่บริการแพลตฟอร์มดิจิทัล จงใจไม่ปฏิบัติไปตามกฎหมายและระเบียบนี้ 3. ห้ามผู้สมัคร ยินยอมให้ผู้สมัครอื่น กรรมการบริหารพรรคการเมือง ผู้ดำรงตำแหน่งอื่นใดในพรรคการเมือง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกสภาท้องถิ่น ผู้บริหารท้องถิ่น หรือผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง เข้ามาช่วยเหลือผู้สมัครไม่ว่ากรณีใดๆ แล้วพบกับกกต.ขอบอกในตอนต่อไปค่ะ